อันนี้ก็เป็นหัวข้อกิจกรรมนะครับ วันเสาร์มาลองนะครับวันเสาร์มาลองนะครับเนี่ยวันนี้อันนี้เรื่องการศึกษาพันโลกนะครับนะ
สสแม็กกี้มาพอดี พรรคก้าวไกลนี่ใช้สส โหดมากนะครับมาถึงปุ๊บไม่มีพักเลยครับเชิญพี่แม็กกี้ครับ
ครับเนี่ยชื่อ ตอนนี้สสแม็กกี้ก็มาแล้วนะครับเนี่ยสสแม็กกี้มาอีกคนนึง
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับพี่ชื่อแม็กกี้นะครับสสเขต
สส แม็กกี้เขต3 นะครับเขต 3ของโคราชครับ
3 จากนครราชสีมาก็ วันนี้
สุภสิทธิ์นะครับ
ทุกคนก็ได้ความรู้กันไปเต็มที่เลยนะครับก็ขอปิดการ
ไม่ใช่พี่
ยัง โอเคคือคลาสวันเสาร์เรามาลองเนี่ยพี่เชื่อว่าพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยเขาก็ได้ บอกแล้วเนาะว่าเป็น มีไอเดียมาจากอะไรคืออยากให้ได้ลองทำได้ลองเรียนอะไรที่มันแบบว่านอกเหนือจากสิ่งที่เราได้เรียนในห้องเรียนอะไรเงี้ยครับ
น้องมา อันนี้เป็น
ก็คิดว่า
วิชาประวัติศาสตร์นะ
พี่เองนะก็เป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องต่างๆเยอะมากเลยทั้งเรื่องการทำหนัง การเล่นดนตรีหรือว่าเล่นกีฬาหรือว่าตีแบดมินตัน มวยวิ่งปั่นจักรยานชอบเยอะมากแล้ว คลาสอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นคลาสเรียนปั้นดินแบบเรียน นั่นแหละคือพี่เชื่อว่า คลาสวันเสาร์เรามาลองเนี่ย มันจะ จุดประกายให้เราเนาะว่า นอกจากเรื่องที่เราเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ย การทำกาแฟ ไม่แน่นะ วันหนึ่งอาจจะเป็นอาชีพของพวกเราก็ได้นะวันหนึ่งน้องอาจจะเปิดร้านกาแฟที่มีสาขาเยอะมากในประเทศนี้ก็ได้พี่ว่าก็อยากให้ทุกคนนะได้สนุกกับกิจกรรมนี้ให้เต็มที่เลยเรียนรู้เก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ พี่โต้งแล้วก็คณะทำงานจังหวัดได้จัดขึ้นในวันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สนุกกับการเรียนคลาสทำกาแฟนะครับ
ครับผมตบมือให้กับสำหรับสสแม็กกี้ครับ ต่อไปครับก็
อันนี้ไม่บังคับใส่
เป็นผู้ทำเองเนาะจะได้รีบเรียนกาแฟเรียนทำกาแฟ แต่ขอแจ้งนิดนึงเนาะสำหรับเดี๋ยวเสวนาเสร็จแล้วก็เราจะมีเบรกนะครับเนาะเบรกก็เป็นเบรกของเกษตรกรของชาวอำเภอคงก็แตนแตงโมแล้วก็
ยกเลิกกันตั้ง
กล้วยตากจากวังเขียวครับส่วนน้ำดื่มในทางนู้นเลยนะครับถังสีส้มๆมีจุดบริการน้ำดื่มเรามีเบรกครับส่วนก็เครื่องดื่มเบรกเดี๋ยวเรามากินกาแฟกันที่เราของ นะ กินได้ก็ได้กันไม่ได้เป็นเบาหวานเนี่ยคนอื่นก็ได้นะครับ
ฮะ
โทษต้องบอกนะต่อไปนี้ก็
อ๋อ
ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญวิทยากรทุกท่านครับที่มาร่วมเสวนากันครับเชิญพี่ทัชชิตครับพี่ชลินครับเชิญครับพี่กวินครับเชิญครับผม เชิญครับ พี่ก้องมารุตครับเชิญครับพี่ตู่เรียนเชิญด้วยนะครับ เป็นยังไง